นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปชมกิจกรรมของวันเด็กนะคะ ที่เด็กๆและก็เยาวชนชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดเชียงรายเข้ามารวมตัวกันในงานมากถึงกว่าพันคนค่ะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองมูลนิธิกระจกเงาเชียงรายค่ะ
ใครมีสายคาดข้อมือแล้ว เดินเข้าไปในเต็นท์ลงชื่อรับคูปองไม่ได้
อันนี้คือภาพบรรยากาศของวันเด็กหลังเขาอัพไซเคิลนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกจากหลังจากโควิดนะคะที่เรา ที่เราได้มาจัดกิจกรรมที่มูลนิธิ ก็เลยจะทำให้ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เด็ก เด็กจำนวนน่าจะประมาณ สองพัน กว่าคนจะมาอยู่ที่นี่ สำหรับงานวันเด็กในปีนี้เราได้จัดขึ้นที่มูลนิธิกระจกเงาจังหวัดเชียงราย โดยธีมงานในปีนี้คือวันเด็กหลังเขาอัพไซเคิลค่ะ โดยงานวันนี้เด็กๆเข้ามาเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งน้องๆส่วนใหญ่เป็นน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงน้องๆกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง น้องมาจากบ้านไหนคะ
บ้านลีผาค่ะ
วันนี้ มาทำอะไรคะวันนี้
มาทำการแสดงชุดอาข่าค่ะ
มาทำการแสดงชุดอาข่าวันเด็กนะคะ แล้ววันนี้ได้อะไรบ้าง ได้ได้ของขวัญอะไรบ้าง
อ๋อได้ของเล่นค่ะ
ได้มาเห็นวันเด็กที่กระจกเงารู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
สนุกมากค่ะ แล้วก็อยากให้จัดอีก แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะที่มาของการจัดกิจกรรมวันเด็กที่นี่ปีนี้เพราะว่าเอ่อ ก็เราใช้วาระใช้โอกาสนั้นนะคะในในการที่จะให้เด็กๆได้มีได้มาร่วมสนุก รับการแบ่งปันจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เด็กๆที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็ก พี่น้องชาติพันธุ์เป็นเด็กๆบนดอยเป็นเด็กๆชนเผ่า ที่มาจากหลายดงหลายดอยมากนะมาร่วมมาร่วมมาสนุกด้วยกันที่นี่แล้วก็ในขณะเดียวกันเราอยากให้ที่นี่เป็นพื้นที่กลางในการแลกในการมอบ ความรักความเอื้ออาทรความเมตตาความปรารถนาดีต่างๆจากผู้คนในสังคมมาสู่เด็กๆที่เขาอยู่บนดอยค่ะ
แน่นอนค่ะ กว่าจะจัดงานวันเด็กในปีนี้ไม่ใช่ปีแรก เราได้มีการจัดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมอบความสุขให้กับน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์ที่บางส่วนนั้นอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และยังขาดโอกาสหลายๆด้าน กิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นความสุขและมอบแรงบันดาลใจให้กับน้องๆค่ะ นักข่าวพลเมือง นางสาวมัตซีชัยคำ มูลนิธิกระจกเงา จังหวัดเชียงราย รายงาน